โอ้ครับก็ใช่ครับวันนี้เปิดเรียกว่าเป็นงาน showcase เปิดตัวซิงเกิลแรกของเปิดตัวผมเป็นเอ่อศิลปินของค่าย
อืม เป็นตัวแรก
DMDMUSIC เป็นคนแรกครับก็ดีใจมากๆเลยครับต้องก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่ออฟที่จัดงานนี้ขึ้นมาครับให้ผมได้มาเจอทุกๆคนมาร้องเพลงให้ทุกคนฟังด้วยหลายเพลงมากๆเลยครับเป็นบรรยากาศที่แบบรู้สึกอบอุ่นดีใจที่ทุกคนแบบมาหาเยอะเลยครับ
เออ คนร้องเพลงเราได้เร็วมากค่ะ
รู้สึกว่าเพิ่งปล่อยไปไม่กี่วันเองครับก็โห
เออปล่อยเพลง ขึ้นขึ้นล้านแล้ว
ก็อ๋อจริงๆเกือบจะสองล้านแล้วครับใช่กระแสตอบรับก็เป็นที่น่าพึงพอใจของผมมากๆเลยครับเป็นแบบตอนแรกไม่คิดว่าจะขึ้นเร็วขนาดนี้ด้วยซ้ำครับตอนแรกคิดว่าแบบอาทิตย์หนึ่งละกันคาดหวังไว้ว่าอาทิตย์หนึ่งถึงล้านครับแต่ก็เร็วกว่าที่คิดเยอะเลยครับก็ขอบคุณทุกๆคนที่ชอบเพลงหมอนอิงครับแล้วก็เปิดฟังเรื่อยๆครับทุกคนเก่งมากที่สามารถร้องทั้งเพลงได้ภายในเวลาไม่กี่วันครับ
เออ ต้องสองล้านแล้ว
นอกจากอ่ายอดวิวยังมีเรื่องชาร์ตต่างประเทศบิลบอร์ดอะไรอย่างนี้ด้วยทราบใช่ไหมลูก
ทราบครับ
เออเป็นยังไงมันมาแบบ
อืม
feedback รัวๆเลยค่ะ
โหก็จริงๆก็ที่ขึ้นไปแบบนั้นได้เพราะว่าแฟนๆเลยครับไม่ว่าจะทั้งนานานุโซนโซนหมามิซันชัยด้วยแล้วก็แฟนๆเพลงของผมในทุกๆที่เลยครับซึ่งแบบตอนแรกไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ไปถึงติดชาร์ตหรือว่าขนาดนั้นครับแต่ว่าแบบด้วยพลังการสนับสนุนแล้วก็ support ของแฟนๆก็เลยแบบช่วยทำให้ผมช่วยส่งน้องหมอนอิงแล้วกันครับส่งน้องไปถึงจุดนั้นได้
งั้นแสดงว่า
มันยากมากกับการที่จะแบบว่ามีเพลงไทยเพลงหนึ่งไปติดบิลบอร์ดได้อย่างเงี้ยค่ะกับเพลงเราไปติดได้มันเป็นยังไงบ้างครับ feel ของ NuNew เอง
โหมันรู้สึกเวอร์เหมือนกันนะ
อืม
<laughs> รู้สึกมันเวอร์มากสำหรับผมเขาแบบเพราะว่าเหมือนเห็นว่าไม่แน่ใจว่าเป็นคนไทยคนที่เท่าไหร่ครับก็แต่ก็จริงๆยังไม่กล้ามั่นใจขนาดนั้นครับเพราะว่าผมยังมองว่าตัวเองแบบใหม่สำหรับวงการเพลงมากๆเพราะเราก็เพิ่งจะมีซิงเกิลเป็นซิงเกิลแรกเองครับใช่ยังต้องฝึกยังต้องแบบเก็บเกี่ยวประสบการณ์อะไรอีกเยอะมากๆครับ
กว่าจะมาเป็นหมอนอิงลูกมันแบบว่าคัดกรองกันยังไงมาคะ
กลั่นกรองเป็นยังไงบ้าง
กว่าจะมาเป็นหมอนอิงครับก็เริ่มจากคิดคอนเซปต์กับพี่ออฟผู้จัดการค่ายครับแล้วก็พี่แอมนักแต่งเพลงครับว่าเราจะทำอะไรซิงเกิลแรกเนี่ยเราจะทำแบบไหนดีครับตอนแรกก็แบบมีคิดไว้ว่าจะทำเป็นเพลงแนวเป็นเพลงเร็วความหมายก็อีก feel นึงครับแต่ว่าสุดท้ายเราก็รู้สึกว่าสไตล์ที่เราชอบเนี่ยเป็นสไตล์แบบนี้ครับซึ่งเป็นสไตล์ที่พี่แอมแต่งด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะหาคอนเซปต์หรือว่าความหมายอะไรสักอย่างที่มันเข้าถึงง่ายๆแล้วก็ไม่ไกลจากตัวเราครับซึ่งก็เหมือนเพลงนี้ก็เหมือนทำมาจากตัวเราด้วยครับเหมือนแบบหมอนอิงเนี่ยก็เหมือนจะสื่อถึงความรักที่บริสุทธิ์ครับซึ่ง
ไป เราไปคุยเราไปคุยยังไงกับพี่แอมถึงจะสื่อออกมาเป็นแนวนี้ได้
ครับ อะไรนะครับอ๋อคุยยังไงกับพี่
ไปคุยยังไงกับพี่แอม
ก็คุยจริงๆโปรเจกต์เนี้ยเริ่มมานานมามากๆแล้วครับเหมือนเริ่มมาตั้งแต่ประมาณช่วงต้นปีแล้วครับโหตอนนี้ก็ประมาณกลางปีแล้วพวกเราละเอียดละเอียดในการคิดแต่ละขั้นตอนมากๆครับแล้ว พี่แอมพี่เอาก็ช่วยช่วยคิดช่วย confirm ชื่อว่าหมอนอิงดีไหมถ้าให้ผมคิดเองผมคิดไม่ออกหรอกครับชื่อที่น่ารักแล้วก็แบบความหมายดีมากๆขนาดนี้ไม่ค่อยเห็นไม่เคยเห็นเพลงที่ไหนชื่อหมอนอิงด้วยครับซึ่ง
อืม
แต่งพี่แอมแบบแต่งเนื้อหามาได้เพราะมากๆด้วย
หมอนอิงนี่เราจะต้องการจะสื่อถึงอะไรสื่อถึงใครอ่ะ
หมออ๋อหมอนหมอนอิง <laughs> หมอนอิงต้องการจะสื่อถึงใครครับก็จริงๆได้หมดทุกคนเลยครับเรา สามารถส่งเพลงนี้ให้ไม่ว่าใครก็ได้เลยเพราะว่าเพลงนี้เปิดฟังได้ทุกเพศทุกวัยเลยครับก็ความหมายจะเกี่ยวกับแบบเหมือนเพลงนี้เป็นเพลงของผู้ให้จริงๆครับคือเป็นเพลงที่ เราอ่ะรักเขา รักแอบรักเขาอยู่ประมาณนั้นครับเหมือนเราพร้อมที่จะให้อะไรก็ตามที่ทำให้เขามีความสุขมีรอยยิ้มได้ในวันที่เขาเหนื่อยหรือว่ามีความทุกข์ใจครับเขาก็ หันหลังกลับมาก็ยังเห็นเราอยู่ตรงนี้ครับถึงแม้ว่าเขาจะ ไม่ได้ให้ความรักกับเราต่ออย่างเงี้ยครับคือเป็นเพลงของผู้ให้เลย
อ่าเอาหมอนเอาหมอนอิงไปลองให้เฮียซีฟังบ้างยังคะ
โอ้ร้องให้ฟังหลายรอบแล้วครับ
อันนี้ว่าไงว่าไง
เฮียเฮียซีเป็นคนฟังคนแรกไหมคะ NuNew
คนแรกน่าจะเป็นพี่พี่ออฟพี่แอมแล้วก็ผม <laughs> แต่ว่า
เออ
เออ
อ่ะ
แต่ว่าคนที่ผมเปิดได้ฟัง จริงๆวันนั้นน่ะวันที่ผมฟังวันแรก ก็เหมือนจะ
เฮียอยู่ด้วย
อยู่กับเฮียด้วยครับแต่ว่าที่เป็นตอนแต่ว่าตอนนั้นจะเป็นเสียง
เออ
demo ครับเสียงพี่แอมไกด์มาแต่ว่าที่เป็นเสียงผมเลยที่ผมเป็นคนร้องเนี่ยรู้สึกว่าเฮียจะเป็นคน แรก นะครับที่ผมเอาให้ฟัง
เออ
ใช่เหมือนตอนนั้นเปิดให้ฟังบนรถ ใช่ครับ
อืมสองคน
ตอนนี้เรามีคนอื่นอยู่ด้วยครับแต่ว่าตั้งใจเปิดให้เฮียฟังครับ
เออ เอออย่างเฮียเป็นหมอนหมอนอิงให้เราได้ไหมคะ
เออเฮีย
เป็น
หรือเราเป็นหมอนอิงให้เฮีย
เออ
เป็น เป็นให้ได้ทั้งนั้นที่เธอต้องการครับ
เออ
เนาะเออ
เนื้อเพลงครับเนื้อเพลง
อ่ะถามถึง เอ็ม วี บ้าง
ครับ
ได้น้องเอลลี่มาเล่น เอ็ม วี เอ็ม วี ด้วย เป็น
โหใช่ครับได้ ได้แบบน้องเอลลี่ซึ่ง ตอนน้องเอลลี่เหมือนเราจะรู้ว่าน้องไม่เคยรับเล่น เอ็ม วี ให้เพลงไหนมาก่อนเลยครับแล้วตอนแรกที่ ติดต่อน้องไปที่ทางค่ายเราติดต่อทางทางฝั่งน้องไปเราก็แบบ ลุ้นมากๆว่าน้องจะรับไหมเพราะว่าเราก็เพิ่งจะมีซิงเกิลเป็นซิงเกิลแรกด้วยแล้วเราแบบยังเป็นศิลปินหน้าใหม่อยู่เลยครับซึ่งแต่สุดท้ายน้องก็ตอบตกลงครับโหพอรู้ว่าน้องตอบตกลงแล้วแบบ
อืม
เรา happy มากๆเพราะว่าเพลงนี้ถ้าไม่ใช่น้องเอลลี่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นใครแล้วครับเหมือนน้องอะ character เหมาะกับ เอ็ม วี เพลงนี้มากๆใช่น้องมีความสดใสน่ารักแฟนตาซีเป็นเหมือนเจ้าหญิงดิสนีย์เหมาะกับ เอ็ม วี ของเพลงมากๆเลย
การทำงานด้วยกันเป็นยังไงคะแบบคลิกกันง่ายไหมอะไรอย่างเงี้ย
ง่ายมากๆครับอันนี้บอกเลยครับว่าง่ายมากๆเหมือนน้องเข้ากับทุกคนได้ง่ายมากๆซึ่ง
เออ จ้ะ
อันนี้แบบเวลาที่อย่างตอนแรกเราก็ไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนใช่ไหมครับแล้ววันนั้นที่ออกกองก็เป็นการร่วมงานกันครั้งแรกเลยครั้งแรกอาจจะยังเกรงๆกันอยู่อาจจะยังไม่ค่อยกล้าคุยเท่าไหร่แต่ว่าพอสักพักหนึ่งก็เริ่มคุยมากขึ้นครับน้องน้อง
อ่า
friendly มากๆแล้วน้องมีความขี้เล่นมีเป็นเป็นนักเหมือนเป็นนักสร้างมีมเหมือนผมเลย
มีเรื่องโกโก้หลุดใส่กันไหมคะ
เออ
เรื่องโกโก้หลุดใส่กันเหรอครับหลุดใส่กันอาจจะไม่ค่อยมีแต่ว่าหลุดใส่กันหลุดใส่คนอื่นมีครับแบบ
อ๋อ
ชอบสร้างมีมชอบนำหน้าแบบตลกตลกแบบไม่เขินไม่อายเลยครับ
อ่า อ่า
อืมด้วยด้วยความที่เราเป็นศิลปินด้วยกันทั้งคู่แล้วเปล่าเลยถึงทำทำงานร่วมกันแต่แบบได้สบายเลยอย่างเงี้ย
อ๋อก็ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่แบบรู้สึกว่า อ๋อเดี๋ยวด้วยผมกับน้องเป็นคนที่ เรียกว่าอะไรมนุษยสัมพันธ์ดีเหรอครับมนุษยสัมพันธ์ดีมีอัธยาศัยดีอะไรมั้งครับ
อ่า จะจริงๆเรื่องนี้มันเป็นเรื่องร้องเพลงเป็นความฝันของ NuNew ลูกวันนี้ก็เป็นศิลปินแล้วอยู่ในค่ายอะไรเป็นแบบเรารู้สึกฟินขนาดไหนคะ
อืมจริงๆก็ก่อนจะฟินอันนี้ก็อ๋อฟินด้วยครับแล้วก็ <laughs> รู้สึกแบบเป็นเกียรติเป็นเกียรติมากๆครับเพราะว่าอย่าง DMDMUSIC เนี่ยก็เหมือนมีการ เอ่อเผยออกมาแล้วว่าเปิดตัวมาสาม สามคนใช่ไหมครับมีผมมีเฮียซีแล้วก็มีพี่ทอมมี่ด้วยเป็นศิลปินสามคนแรกของค่ายครับแต่ว่าผมก็ได้รับเกียรติให้มีเพลงซิงเกิลแรกเป็นเอ่อเป็นเพลงแรกสำหรับค่าย
ค่ะ
DMDMUSIC ครับก็ วันนั้นที่รู้ก็แบบดีใจมากๆดีใจมากๆเลยครับว่าจะได้มีเพลงเป็นเป็นของตัวเองสักทีหนึ่งครับที่เป็นที่มาจากตัวเองจริงๆครับแล้วก็ด้วยความที่เราอยู่กับค่ายดูมันดิมาก็ประมาณสองปีกว่าๆแล้วก่อนหน้านั้นก็ยังเป็นดูมันดิแต่ว่าตอนนี้เรามีค่ายเพลงของเราแล้วนะครับเป็น DMDMUSIC ครับติดตามกันได้ครับ
ค่ะ NuNew กับทางค่ายตั้งใจจะพาน้องหมอนอิงไปไกลแค่ไหนครับกับ go inter หรือว่าแบบว่า fan meet อะไรต่างประเทศยังไงบ้างมี plan หรือยัง
ไป ก็ไปไกลอยากจะพาไปไกลที่สุดเท่าที่จะพาไปได้เลยครับอย่าง
ค่ะ
เอิ่มช่วงที่ผ่านมาผมก็ร้องน้องรักแท้ค่อนข้างเยอะ
เออ
ช่วงนี้อาจจะเปลี่ยนบ้างครับมาเป็นมีน้องหมอนอิงแล้วก็ต้องร้องน้องหมอนอิงด้วยครับใช่แต่ว่า
อ่า
มีน้องหมอนอิงแล้วก็ยังไม่อยากให้ทุกคนลืมรักแท้เหมือนกันครับใช่ยังเปิดฟังได้เรื่อยๆเลยครับแต่ก็จะพยายาม
เออ
ส่งต่อส่งน้องหมอนอิงไปให้ได้ไกลๆเลยครับอันนี้ก็ต้องฝาก รบกวนพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านช่วยแชร์เพลงหมอนอิงด้วยนะครับ
สำหรับตัว NuNew เองคิดว่าสองปีในค่ายดูมันดิมัน success สำหรับตัว NuNew มากน้อยขนาดไหนในระยะเวลาสองปี
โอ้โฮจริงๆก็รู้สึกว่า success success มากๆ success มากๆเลยครับเพราะว่าผมอะรู้สึกว่าชตัวเองโชคดีมากๆเลยที่ทำงาน สองเอ่อประมาณเพิ่งเข้าวงการมาไม่นานเองครับก็ มีงานมีงานมีเพลงที่ตัวเองแบบชอบร้องเพลงแล้วก็มีเพลงของตัวเองแล้วด้วยซึ่งรู้สึกว่าเร็วเร็วมากๆเลยครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้มองว่าตัวเองประสบความสำเร็จหรือว่า success ที่สุดหรือว่ามากขนาดนั้นครับเพราะว่า เรายังมีอีกหลายอย่างที่เรายังไม่ได้ทำเลยครับ
ด้วยความเรามีความสามารถหมอนอิงนี่จะมีเวอร์แบบ
อื่นๆไหมอ่ะภาษาจีนเอาใจมีไหม
ต่างชาติภาษาอื่นไหม
อันนี้แอบคิดอยู่ครับจริงๆถ้าถ้าทุกคนอยากให้มีก็ก็อยากมีเหมือนกันนะครับเพราะอย่างรักแท้ก็มีเวอร์ชันจีนครับ
เออ เออประชุมได้เลยค่ะอยาก
<laughs> ประชุมได้เลยครับ
เออ เอาฝากหน่อยละกันลูกหมอนอิงชอบเอ่อฟังทางไหนอะไรยังไงนะ
ครับผมก็ขอฝาก หมอนอิงด้วยครับนี่ข้างหลังครับน้องหมอนอิงหรือว่าเพลงเอ่อ
จ้ะ
Anything นะครับชื่อภาษาอังกฤษก็สามารถรับฟังได้ทาง YouTube DMDMUSIC ครับแล้วก็สามารถฟังได้ทางแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งทุกๆแพลตฟอร์มเลยครับก็สามารถเปิดฟังได้ทุกที่เลยครับไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่เพลงนี้ฟังสบายมากๆเลยครับ
สิบล้านวิวเลยเนาะ
สาธุครับขอให้ถึงเร็วๆครับ
เออ
โอเคจ้าขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณ NuNew ค่ะ
ขอบคุณครับ
นะคะยินดีด้วยจ้า
ขอบคุณมากครับ